สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสวัสดียามแลงเด้อค่ะ พี่น้องจ๋านี่ตะเว็นกำลังสิลงนะพี่น้องจ๋าแมงวันหลายหลายมาหน้ากันเลยพี่น้องมื้อนี้นี่พาเพจมิวสิกเพิ่นอ่ามากินแจ่วบองนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มีน้ำพริกอ่าปลาดุกฟูนะคะหลากะเฮ็ดอันนี้พี่น้องนี่ ซุปเห็ดปวกเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าใส่ปลาทูเด้อค่ะ มาจ้ามามากินข้าวนำกันเด้อ
เราไม่ได้
จำก่อนอะปลาแดก
เราไม่เราไม่ได้กินกันมานานละ
นี่ แจ่วบองแบบสุกเหนียวนะคะนี่
หลายคลิปแล้วนะไม่ได้กิน
อืม อืมหน่อไม้ต้ม อืมปลานิลทอดจ้ะ
ต่างแมงวัน
เทิงแมงวันแมงวีพี่น้อง
เฮ้ย
คิดผิดเดะมื้อนี้
ตามที่บ้านดีว่านะ
อืม <laughs>
เงาต้องไกล
อืม
หนักคอ
แซ่บแท้พี่น้องนี่เห็ดปวกเอาไปซุปใส่ปลาทูแซ่บแซ่บ
แต่บอกกันแล้วนะ
อืม
คนใต้ไม่ไม่ค่อยได้กินแบบนี้ลองลองลองดูนะ ลองซื้อไปกินดู อร่อย อืม
อื้อฮือ
ไม่คาวอร่อยดี
อืมหน่อไม้ต้มแล้วบ่ขมแซ่บ
อืม
อืมคุยพี่น้องเห็ดปวกน่ะเห็ดปวกหรือเห็ดโคนเขาเอิ้นอืมยำปัดๆแซ่บหวาน
อืม
นัวปลาแดกใส่ปลาแดกหน่อยเดียว นิดเดียวมันต้องผสมกันเนาะ
ได้ไอ้สองอย่างนี้ผสมกันร้อย
ปลาดุกฟูกับอืมแจ่วบองสุกแห้งผสมกันจั่งซี้เด้พี่น้องแซ่บ
มันเข้ากันเลย
อืมบรอกโคลีลวกอันนี้แจ่วบองสุกเหนียวแม่นบ่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เหนียวก็คือเหนียวอีหลีพี่น้องบ่คาวเด้อค่ะหอมอืมอุ๊ย <laughs> เอาไหมว่าสิโชว์คำเข้า
มีวิ่งนะ <laughs>
นี่สุกเหนียว แซ่บจ้ะพี่น้องหอม
เฮ้ยแมงวีไหม แมงวันว่าย่างแมงวีนี่สุดตีน
อันนี้แบบซุปแห้งเห็นป่ะเนี่ย มันก็จะเป็นผิวผงจ้ะ หอมเข้มข้น อันนี้ดุกฟูนะคะ ดุกฟูนี่แซ่บ มีแต่เนื้อปลาดุกด้วยพี่น้อง
เอามาผสมกันเลยนะเนี่ย
เนื้อปลาดุกล้วนๆเลย
ผสมกันแบบนี้เลย มันจะอร่อย
อืม บักแข้งเลย บักแข้งลวก อืม
ไม่เกิดอะไรนะ
บักแข้งลวก
มาแข้ง
อืมภาษาอีสาน
มา
ภาษากลางกับมะเขือพวง
<laughs> มาเกือบปล่อย <laughs>
อืม อืม
อืม
แถมกระปุกให้พร้อมพี่น้อง แพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีได้พี่น้องเด้อ เห็ด เห็ดปวก เห็ดตะไคร้พี่น้อง เอาไปแกงเอาไปป่นเอาไปซุปได้หมดจ้ะ มีหลายเห็ดอยู่พี่น้องทักมาโหลด เบิ่งหืม เห็ดปวกอร่อยมาก เอามาซุปมา อืมมาแข้ง ทำไมก็มี มีใครเมื่อหรอคะพี่นุ่ย <laughs>
เออปลานิลก็อร่อย อืมก็อร่อยอร่อยไปหมดเลย
อืม ปลานี่นี่ซื้อเขามาพี่น้อง
ตอนไปซื้อแม่แม่ค้ายังไม่เปิดร้านที่ <laughs> ไปปลุกก็
ก็เปิดตอนเย็น
อืม
อืม ปลาแดกคู่กับตำบักหุ่งอันคู่กับอันแมงวันดีพี่น้อง มาดีครับ บรรยากาศอยู่นะ
อากาศสบายนี่
บรรยากาศสบายจ้ะแต่ว่าแมงวันแมงวีก็ให้พอๆกันกับอยู่บ้าน เฮ็ดจั่งใดเนาะ หามันบ่ได้ อืม
ลมพัดเย็นเย็น
ภาษาอีสานเอิ้นว่าลมพัดซอยวอย
สบาย
เย็นดัก
เย็นดักด้วยอ่ะ
อืม
<laughs>
ผู้เฒ่ามาเถียงนาเพิ่นใส่ผ้าถุงแม่นบ่
เย็นดักเลยกันเนี่ย
เฮ็ดเวียกเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนอนพักจักบาทหนึ่งลมโกกมา ผ้าถุงพัดฟื้อขึ้นเด้อเพิ่นเลยว่าลมพัดซอยวอยเย็นดาก อืมแซ่บเบิ่งพี่น้อง
เอ้ยบตื้อบตู้นี่
เห็ดปวก เห็ดปวกนี่เอาไปซุปแซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาผสมกันล่ะผสมกันล่ะ
อืมตักผสมกันแซ่บๆถ้าเพื่อกินกับข้าวเจ้าด้วยค่ะ
ต้องผสมมันนี่
แบบแห้งเนี่ยมันต้องกินกับข้าวเจ้า
ซื้อไปลองเลยนะผสมมันนี่อร่อย
แบบเหนียวนี่เท่าข้าวเจ้า ข้าวเหนียวได้หมด อืม หน่อไม้ก็แซ่บๆพี่น้อง อืม หน่อไม้อ่อน หน่อไม้เลี้ยงตามฤดู สามแพ็คสองร้อยส่งฟรีเบิดแล้วข้อย ขายหมด
อ่อนจริง
อืม อืม ไปไหมลูก ไป
นี่ไปตักไปกินไปไม่มัดมันขึงอ่ะ สมุนหมาเองเนี่ยนี่
อืม
จุกบ้าม
หมาเพิ่นหมาโต
อืม
อืม ครับ
อาณาจักรรอบทิศมาดูจักกันหมดเลย ไม่น่าใกล้กับกัดคนนั้นนี่
บายเขาให้ปลาแดก
อืม
แจ่วบองมันก็มีขายหลายแบบพี่น้อง หลายสูตร
ใช่
แล้วแต่ผู้มัก ของอีหล่านี่เอาใจคน คนบ่มักกินแรงบ่มักความเหม็นความโหน่ง ชอบความเข้มข้น นัว หอมเนาะ
จะบองให้สู้
อืม
<laughs> เออจะบองให้สู้ ไง
พี่น้องภาคกลาง
นี่เครื่องเทศปลอม
ภาคใต้ภาคเหนือเพิ่นกินหลายพี่น้อง
อร่อยเลย กินได้ทุกปากแน่นอน สบาย
อืม
ต่อไปก็จะแค่แบบเปียกๆจิ้มแปะจิ้มแปะ
อืม
อันนี้จะเป็นเข้มข้นอีกแบบ
อืม
อืม
ให้เจริญอาหาร
หอมหู้อืม
อืม แจ่วปลาแดก แจ่วบอง ปลาร้าสับ อันเดียวกันน่ะพี่น้อง
อืม
อืม แซ่บเนาะ
อร่อยไม่ได้กินนาน
บ่ได้กินโดนก็แซ่บพี่น้อง
มาคลุกรวมกัน
ตั้งแต่ท้องมาก็นี่แหละเพิ่งได้มากินเต็มเต็มนี่แหละพี่น้องจ๋าแจ่วบอง อืม
เครื่องแน่นโพด
อร่อย
เกลือตึ้งเครื่องสมุนไพร
ปลูกเองนี่พี่น้อง เครื่องมันเนี่ย
อืม
อืม
อืมหลายอยู่
ปลาข่า สูงกว่าคนอีกท่วมคนพู้น ปลาข่าปลาตะไคร้อะ ปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้ใส่สารพี่น้อง
เออมีวัตถุดิบที่ดี
ข่าแดงข่าน้อยบ้านเฮาหอมหอม
อืมหมดแล้วตัวนึงอืม
ปิดกล้องขอกันหน่อยพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด
แซ่บ
อืม
จัดเด้อพี่น้องเด้อสดใหม่ต่อวันนะคะพี่น้องจ๋าแจ่วบองเนี่ยผู้ใดสนใจนะคะอยากจะลองชิมนะคะเป็นสินค้าขายดีติดอันดับเพจอิหล่าพากินด้วยค่ะพี่น้องจ๋าบ่โพสต์บ่รีวิวก็ขายออกทุกมื้อด้วยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแจ่วบองแล้วก็น้ำพริกต่างๆนะคะในเพจด้วยพี่น้องสำหรับเห็ดนะคะเห็ดเนี่ยมันจะมีทั้งเห็ดปวกเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกนะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้นี่ส่งรถเย็นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า